พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ข้างหลังผมเนี่ยคือฟู้ดทรัคมันก็คือ เตาอบคล้ายๆกับไมโครเวฟขนาดยักษ์เคลื่อนที่ ซึ่งอาหารทั้งหมดที่อยู่ข้างหลังนี่เป็นอาหารแช่แข็งนะครับแต่ว่าเมื่อนำมาที่นี่ก็มาอุ่นร้อนที่นี่แล้วก็สามารถมอบให้กับพี่น้องประชาชนรับประทานได้เลย แล้วก็โครงการทั้งหมดของอาหารที่ว่านี้เป็นโครงการภายใต้ความร่วมมือภายใต้โครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนซึ่งราคาจำหน่ายปกติ 29-30 บาท แต่ว่าภายใต้โครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนก็เหลือ 20 บาทแต่วันนี้นำมาแจกฟรีนะครับแต่ว่าเวลาขายใน 7-Eleven อะไรเนี่ยเขาก็ขาย 20 บาทอันนี้คือตราพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนซึ่งติดอยู่ทุกกล่อง แล้วก็ขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมนะครับว่าสำหรับพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนนั้นขณะนี้เราดำเนินการมาแล้ว3ล็อตมีสินค้าเข้าร่วมรายการทั้งหมด 4,845 มีสินค้า เข้าร่วมทั้งหมดเนี่ย 4,845 รายการด้วยกันนะครับแล้วก็ลดราคาสูงสุดถึงร้อยละ40 68 แต่ว่าอย่างไรก็ตาม มีห้างสรรพสินค้าที่มาร่วมรายการกับเราเนี่ยทั่วประเทศทั้งห้างระดับใหญ่นะครับระดับชาติแล้วก็ห้างท้องถิ่นอีก258 ห้างทั่วทั้งประเทศแต่ว่าขณะนี้ที่ผมขอเรียนตรงนี้ก็คือเรากำลังจะเริ่มต้นล็อตที่ 4 เป็นโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อตที่ 4 ซึ่งขณะนี้นอกจากจะลดในห้างสรรพสินค้าระดับชาติทั่วประเทศแล้วลดในห้างท้องถิ่น 250 กว่าห้างทั่วประเทศแล้วก็จะลึกลงไปถึงขนาดที่เราจะไปจัดลดราคาทุกอำเภอทั่วประเทศโดยจะเริ่มต้นเปิดโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อต 4 ในวันที่ 5 ที่จะถึงนี้นะครับอีก 2 วัน ซึ่งก็จะได้เมื่อเปิดตัวแล้วทุกอำเภอก็จะได้เริ่มการลดราคาโดยจะมีเต็นท์หรือว่ามีสถานที่ที่พาณิชย์จังหวัดจะประกาศให้พี่น้องประชาชนในทุกอำเภอทราบว่าอำเภอไหนจะไปดำเนินการ จัดพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อต 4 เวลาเท่าไหร่กี่วันซึ่งก็กำหนดไว้ว่าอำเภอละ 2 วันถึง 3 วันโดยประมาณนะครับ
3นะครับในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยเราคิดว่าจะทำอย่างน้อยสุดประมาณสัก30 ครั้งนะครับหลังจากนั้นก็อย่างที่ท่านรองนายกกล่าวนะครับเราก็จะร่วมมือกันต่อนะครับไปตามต่างจังหวัดต่างๆนะครับที่ ที่อยู่ในแผนที่จะต้องมีการเดินทางนะครับสำหรับอาหารที่นำมาในวันนี้นะครับก็เป็นอาหารแช่เย็นนะครับที่เมื่อกี้กล่าวก็เป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งที่เราร่วมกับกระทรวงพาณิชย์นะครับโดยบริษัทเนี่ยวางแผนว่าจะทำอาหารราคาพิเศษปกตินะครับก็อย่างที่เรียนว่าประมาณสัก20 กว่าถึง30 บาทเนี่ยนะครับเราลดที่ร้านเนี่ยเหลือ 20 บาทเท่านั้นนะครับทำทั้งหมด 1 ล้านแพ็คนะครับที่ได้ร่วมมือกับกระทรวง นอกจากอาหารแล้วเนี่ยที่ร้านเองก็มีการโครงการลดราคาพิเศษเยอะแยะนะครับในสำหรับเพื่อร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ที่ท่านรองนายกได้กล่าวไว้นะครับ ก็ถือเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับในครั้งนี้ เรามีอาหาร 6 อย่างนะครับมีไข่ต้มมีน้ำนะครับน้ำของ CP นะครับมีไข่นะครับอีก 4 ฟองนะให้ท่านเอากลับไปที่บ้านไปทานต่อได้ที่บ้านนะครับนอกจากนี้นะครับก็มีพันธมิตรอีก 2 บริษัทนะครับซึ่งอยากจะกล่าวขอบคุณไว้แต่ที่นี่นะครับก็คือทางโอสถสภาซึ่งทำน้ำนะครับ M Sport มาให้นะครับและที่สำคัญอีกเจ้าหนึ่งก็คือทางแม็กยีนนะครับได้นำหน้ากากผ้านะครับโทษทีหน้ากากผ้านะครับเพื่อให้ทุกท่านได้ใส่ป้องกันตัวเองต่อไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณทั้ง2บริษัทแล้วก็เชิญชวนถ้ามีบริษัทอื่นๆสนใจมาร่วมกันกับกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรแล้วก็ CPF ก็ยินดีนะครับขอบคุณมากครับ